เห็นคอมเมนต์นี้นะคะ เกมบอกเลยว่าดีใจมาก ขอบพระคุณมากๆนะคะ กินไป สามสิบ กระปุกแล้ว ตอนแรกกินแค่เอาอุ่นใจคนวัย สามสิบ แต่ตอนนี้กลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแบรนด์อะแกลมไปแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ ตัววิตามินอะแกลมของเกมมีทั้งหมด หก สี หก สูตรนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรสำหรับคนที่วัย สามสิบ นะคะ เหมาะมาก เพราะว่าสูตรนี้จะเน้นในเรื่องของการจัดการปัญหาฝ้ากระนะคะ แล้วก็ผิวขาวผิวใส แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ สูตรนี้จะเน้นในเรื่องของการต้านแก่ชะลอวัยลดริ้วรอยต่างๆนะคะ ซึ่งมันจะเหมาะกับคนวัย สามสิบ มากๆ เด็กอาจจะต้องการแค่ความขาวใสใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนที่วัย สามสิบ ขึ้นมา มันจะมีปัญหาอื่นตามมาก็คือในเรื่องของริ้วรอย ตีนกานะคะ ฝ้ากระที่มันเกิดได้ง่ายขึ้นนะคะ ผิวนะมันจะหมองคล้ำได้ง่ายนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากกินแล้วเห็นผลจริงนะคะ แนะนำให้กินต่อเนื่องให้ครบ สาม เซตนะคะสำหรับเซตนี้นะราคาพิเศษนะคะ หนึ่งแถมหนึ่ง สามเก้าเก้า สามแถมสาม เหลือพิเศษแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ลองกดในตะกร้าดูได้เลยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับรีวิวของพี่เคด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ